รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้ธรรมนำชีวิต รายการที่จะนำคุณผู้ชมไปเรียนรู้หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาเพื่อนำพาชีวิตไปสู่ความง่ายงามนะครับ รายการนี้อำนวยการผลิตโดยสำนักงานพระสอนศีลธรรมของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมร.ครับ มี2ช่วงของรายการครับช่วงแรกมมร.คู่ไทย และช่วงที่2ช่วงธรรมนำชีวิตครับ ในช่วงนี้มาติดตามในช่วงมมร.คู่ไทยครับ
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิตในช่วงมมร.คู่ไทย ช่วงนี้ทางรายการจะได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาเป็นธรรมะบรรณาการนะฮะให้กับทุกท่านเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิต เช้าวันนี้ทางรายการได้รับเมตตาเป็นอย่างสูงนะจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยท่านดำรงตำแหน่งคณบดีคณะศาสนาและปรัชญาของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนอกจากนั้นยังเป็นพระสังฆาธิการนะฮะท่านรับภาระ ดูแล เป็นเจ้าคณะปกครองในตำแหน่งเจ้าคณะเขตหนองจอกคลองสามวานอกจากนั้นยังเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดบูรณสิริมาตยารามพระคุณพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการพระคุณพร้อมๆกันนะฮะพระเดชพระคุณพระสุทธิสารเมธีด็อกเตอร์ขอถวายความเคารพครับพระเดชพระคุณครับ
ครับผม ครับ
ครับผมขอบคุณครับเช้านี้มาเจอกันขอกำลังใจท่านญาติโยมนี่ครับทุกคนครับ
ครับผมครับ ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน ในเช้านี้ก็ได้มารับฟังรายการจากมหาวิทยาลัยมกุฏราชวิทยาลัย โดยการนำธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพูดคุยมาขยายความ หรือมานำข้อคิดดีๆให้ญาติโยมได้นำไปปฏิบัติในเวลาเช้าอย่างนี้ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำให้เกิดขึ้นในจิตในใจของเรานั่นก็คือสร้างรอยยิ้มให้เกิดขึ้นในใจของเราความเบิกบานความแช่มชื่น เช้าขึ้นมาถ้าร่างกายได้รับความเบิกบานจิตใจได้รับความสดใส การงานในแต่ละวันที่เราจะต้องทำนั้นก็จะทำด้วยความราบรื่นเพราะว่าจิตใจของเราผ่องใสแล้วการรักษาใจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะ
ครับ
ครับ
พระเดชพระคุณ ในฐานะผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยดำรงตำแหน่งคณบดีคณะศาสนาและปรัชญาทราบว่าวันนี้ทางคณะศาสนาและปรัชญาเองก็มีหลักสูตรดีๆใช่ไหมครับให้กับสังคมไทยเราอยู่ตอนนี้
ครับคณะศาสนาและปรัชญาตอนนี้ก็รับนโยบายจากผู้บริหารของมหาวิทยาลัยให้ขับเคลื่อนในส่วนของ หลักสูตรต่างๆที่จะ ให้ผู้เข้าศึกษาได้เข้ามาเรียนนะเรียกหลักสูตรว่าเป็นหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต ในการเข้ามาศึกษานั้นก็มีทั้งในด้านของศาสนาของปรัชญาจะมีหลักสูตร พุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาก็มีในศาสตร์ก็ว่านำพุทธศาสตร์เข้าไปบูรณาการกับในการพัฒนาสิ่งต่างๆได้พัฒนาองค์กรพัฒนาหน่วยงานต่างๆหลักสูตรที่มุ่งไปสู่พุทธศาสนาก็คือพุทธศาสตร์ศึกษา
ครับ
Buddhist Study นะ
ครับผม
ศึกษารายละเอียดศึกษาแนวลึกของพุทธศาสนาและก็หลักสูตรที่เกี่ยวกับปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรมเหล่านี้ผู้สนใจเข้ามาสมัครเรียนได้นะ
จำกัดตัวอายุหรือว่าจะ
ไม่จำกัดครับเพราะว่าการศึกษาในปัจจุบันนั้นเราไม่ได้เราอายุมาเป็นตัวทุกคนสามารถเรียนรู้ได้
ไม่จำกัดเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นญาติโยมที่ชมอยู่
นะครับ
ดิฉันจบม.6 มานานแล้ว เลยแต่ไม่กล้าไปเรียนต่อที่ไหน
มาที่มหามกุฏได้มาที่คณะศาสนาปรัชญาได้สามารถเรียนรู้ได้
มาที่มหามงกุฎได้นะครับผม นะฮะก็ยินดีต้อนรับจะได้เรียนหลักธรรมในทางศาสนาควบคู่กับวิชาการศาสตร์อื่นๆไปด้วยนะครับก็ขอเชิญนะฮะมาร่วมกันติดต่อไปได้ที่
นะครับ ใช่ครับ วิชาครับ
www.mbu.ac.th แล้วก็เข้าไปดูในนั้นได้เลยคณะศาสนาและปรัชญาพระเดชพระคุณครับวันนี้จะขอเมตตาพระเดชพระคุณได้
เข้าไปดูได้เลยครับในรายละเอียด ครับ
มีธรรมสากฉานะครับวันนี้ในเรื่องของ สถานการณ์โควิด -19 pandemic ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ทั่วโลกตอนนี้และ อย่างน่าห่วงใยอยู่สำหรับในประเทศไทยเราได้พูดถึงเรื่องของหลักคิดสำหรับผู้ป่วยไปแล้วในสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับว่า
ครับ ครับ
ผู้ป่วยต้องดูแลจิตใจตัวเองนะครับแล้วก็ให้เข้าใจสภาวะความจริงที่เกิดขึ้นโดยน้อมนำหลักพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นหลักใจ
ครับ ครับ
ให้ได้ประการต่อไปวันนี้อยากจะขอเมตตาพระคุณครับว่า นอกจากผู้ป่วยแล้วเนี่ยฮะญาติมิตรกองเชียร์คนดูแล คนที่เป็นห่วงเป็นใยอย่างมีคนป่วยในบ้านนะฮะในบ้านของเราเกิดรับเชื้อตัวนี้มา
ครับ
เราน่าจะต้องใช้ธรรมะข้อไหนในการดูแลกันตรงนี้ครับ
ครับ ในสถานการณ์แบบนี้ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะทุกท่านตัวเองประสบกับโรคเองหรือว่าญาติพี่น้องก็ขอให้กำลังใจเป็นเบื้องต้นก่อนว่า ในโรคนี้ เราต้องทำใจพอสมควรแล้วก็เกิดกับหลายๆคนไม่ได้เกิดกับเราคนเดียวเพราะฉะนั้นการสร้างกำลังใจเกิดขึ้นเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้ถ้าเรามองดูภาพรวมนะครับภาพรวมนี่คือเป็นจำนวนมากที่ติดกันแล้วก็จะมีสิ่งที่เหมือนกับว่าเป็นสิ่งใหม่ก็ได้ กับผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วย นั่นก็คือถ้าเมื่อใครเป็นโรคโควิดนะขอใช้คำว่าโรคโควิดติดเชื้อโควิดเนี่ย
ครับผม
ญาติผู้ป่วยเองเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปเยี่ยมได้ไม่สามารถที่จะไปดูแลได้
ครับ พระเดชคุณขอ่กัดนิดเดียวคือมันมีภาพบาดตาบาดใจหลายๆครอบครัวเอาอย่างคนดังๆนะแบบตลกอย่างนักคอมเนี่ยนะฮะ
นี ใช่ ครับ
ญาติพี่น้องเนี่ยก็เอากล้องมือถือเนี่ยเซลฟี่ถ่าย แบกกระป๋องกระเป๋าขึ้นรถพยาบาลแต่สุดท้ายเนี่ยพอได้กลับมาเป็นเถ้ากระดูกแม้แต่งานศพก็ยังขึ้นไปเผาไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่
ไอ้แบบนี้มันค่อนข้างพอใครติดสักคนเราก็จะสะเทือนใจว่าเราจะทำยังไงดี
นี่แหละนี่คือหลักสำคัญที่จริงพระพุทธองค์ก็ทรงเน้นหลักนี้อยู่มากนะก็คือจะขอใช้คำว่า หลักความไม่ประมาท
ครับ
เพราะว่า โรคนี้ เราจะเห็นแล้วว่า ถ้าเราปฏิบัติตามกระบวนการหรือขั้นตอนคำแนะนำของระบบของสาธารณสุขหรือเราเซฟตัวเอง ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นความไม่ประมาทแม้แต่ในทางพุทธศาสนาเองเนี่ย
ครับ
จะพระพุทธองค์จะทรงเน้นเยอะแม้ปัจฉิมโอวาทของพระองค์เองก็เน้นเรื่องความไม่ประมาทให้กับพระภิกษุได้นำไปปฏิบัติเพราะฉะนั้นในการที่เราเป็นอยู่ในสังคมเนี่ย เราเข้าใจแล้วก็หลายๆท่านก็ปฏิบัติอยู่แล้วนะแต่ก็จะขอมาย้ำนิดหนึ่งว่า เมื่อลักษณะแบบนี้เมื่อญาติเราป่วยหรือว่าคนรู้จักคนใกล้ชิดหรือการสัมผัสเนี่ย ความไม่ประมาทในทางกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แต่ความไม่ประมาทในทางกายจะเกิดขึ้นขอกลับไปที่ความไม่ประมาททางใจก่อนหลักคิด เป็นเรื่องสำคัญว่าเมื่อโรคเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเราต้องใจเราต้องไม่ประมาทในการที่จะเป็นอยู่ ในการไม่เป็นอยู่ทางกายทำยังไงคือปฏิบัติตามในส่วนของกระบวนการ จะเป็นการล้างมือใช้แอลกอฮอล์ใช้อะไรต่างๆการดำเนินชีวิตคือต้องอยู่ในขั้นตอนของการใช้สติเข้ามากำกับอยู่ตลอด
ครับผมไม่ใช่สมมุตินะฮะในกรณีที่ ญาติพี่น้องเนี่ยได้รับเชื้อไปเรียบร้อยแล้ว ตัวเองแน่นอนฮะต้องถูกกักบริเวณถูกกักตัวใน14วันหรืออะไร
ครับ
ตรงนั้นแล้วก็จะต้องกักบริเวณคนรอบข้างก็เริ่มจะห่างเริ่มจะกลัว
ครับ
ไม่อยากใช้คำว่าสังคมรังเกียจนะฮะแต่คนรอบข้างเขาก็จะกลัว
ครับ ระแวง
ก็จะรู้สึกว้าเหว่นะฮะตอนนี้จะโดดเดี่ยวตรงนี้ต้องมีธรรมะในการดำเนินชีวิตอย่างไรดีครับ
ครับ กำลังใจ
กำลังใจครับ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญคือโรคนี้อย่างที่บอกตอนแรกแล้วว่า เราจะเห็นว่าเป็นโรคที่แปลกจากอื่นเพราะว่าคือถ้าไม่คนญาติไม่สามารถไปเยี่ยมได้คนไม่สามารถให้กำลังใจได้เนี่ยมันจะเกิดความห่อเหี่ยวเพราะฉะนั้นการสร้างกำลังใจให้ตัวเองเนี่ย เวลานี้แหละเป็นสิ่งสำคัญ เวลานี้เป็นสิ่งสำคัญคือการสร้างกำลังใจให้ตัวเองเราทำไมอ่ะสร้างกำลังใจตัวเองระลึกถึงคุณงามความดีที่เราได้กระทำก่อน ระลึกถึงคุณงามความดีระลึกถึงสิ่งดีๆที่เราได้กระทำ อันนี้คือเป็นการปูพื้นฐานก่อน แล้วก็ทีนี้มองหลักความเป็นจริงของกระบวนการว่าร่างกายสังขารนี้ร่างกายเป็นรังแห่งโรคเพราะฉะนั้นใครไม่สามารถที่จะไปหลีกเลี่ยงได้เรื่องการเกิดการแก่การเจ็บการตายมันต้องเกิดขึ้นกับทุกคนแต่เราอาจจะไปประสบก่อนคนอื่นคนอื่นก็ต้อง ประสบเหมือนเราในอนาคต
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นคือถ้าพอสร้างอย่างนี้ได้เราเห็นความเป็นปกติของกระบวนการร่างกายแล้วอ่ะมันทำให้ใจเกิดความเข้มแข็งได้
ครับ
นะครับ
ก็แสดงว่าอาจจะต้องให้ทั้งกำลังใจญาติที่กำลังรับเชื้ออยู่
ครับ ใช่
แล้วในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างกำลังใจตัวเองนี่ต้องเรียกว่ามีกำลังใจคูณ2นะฮะ
เสริม จะคูณสอง
สำหรับผู้ที่ต้องดูแลผู้ป่วยหรือว่าญาติมิตรของผู้ป่วยในวันนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณมากครับผม
ครับครับผมครับ
ท่านญาติโยมสาธุชนนะฮะเรื่องใหญ่นะฮะเรื่องของการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ใหญ่กว่านั้นก็คือญาติมิตรที่ต้องไปดูแลหรือว่าต้องให้กำลังใจผู้ติดเชื้อนะฮะนอกจากจะต้องให้กำลังใจผู้ติดเชื้อแล้วที่สำคัญที่สุดต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองด้วยนะฮะวันนี้ได้หลักคิดได้หลักธรรมจากพระเดชพระคุณพระสุทธิสารเมธีด็อกเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยหวังว่าท่านทั้งหลายจะได้น้อมนำไปประพฤติไปใช้แล้วก็เกิดประโยชน์ในชีวิตของทุกท่านทุกคนนะวันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสวัสดีความเจริญในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
มหามกุฏ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าไม่
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษาของสงฆ์แห่งแรกของประเทศไทย ดำเนินการภายใต้ปรัชญาที่ว่าความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนา ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เปิดสอนระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เปิดรับสมัครทั้งพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป แบ่งออกเป็น 4 คณะวิชา คือคณะศาสนาและปรัชญา คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ และบัณฑิตวิทยาลัย โดยมีทั่วประเทศ 7 วิทยาเขต 3 วิทยาลัยดังนี้ วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดนครปฐม วิทยาเขตอีสาน จังหวัดขอนแก่น วิทยาเขตล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราช จังหวัดนครศรีธรรมราช วิทยาเขตร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด วิทยาเขตศรีล้านช้าง จังหวัดเลย มหาประชาบดีเถรีวิทยาลัย จังหวัดนครราชสีมา สำหรับการศึกษาของสตรีและแม่ชีโดยเฉพาะ วิทยาลัยศาสนศาสตร์ยโสธร จังหวัดยโสธร วิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
เรามหามกุฏไม่หยุดนิ่ง มุ่งมั่นจริง
และนี่คือช่วงมมรคู่ไทยนะครับ มหาวิทยาลัยสงฆ์ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานมีเรื่องราวต่างๆมากมายมาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมได้รับความรู้ได้ประสบการณ์มากมายนะครับ ในช่วงต่อไปช่วงธรรมนำชีวิต วันนี้จะได้ศึกษาแนวทางในการน้อมนำธรรมมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไร ติดตามได้ในช่วงธรรมนำชีวิตครับ
อาตมาคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆโยม ถ้าเด็กคนหนึ่งต่อให้เด็กใน30คนไม่ได้ทั้ง30คนแต่ได้สักคน2คนทำให้พุทธศาสนาของเราได้สืบต่อไปแล้วก็ทำให้สังคมของเรามันอยู่โดยที่ให้เด็กได้เรียนรู้คำว่าศีลห้าได้มากขึ้นอาตมาว่าคุ้ม อาตมาก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นระดับปริญญาเนี่ยจ้ะเพิ่งจบปวส.แล้วเพื่อนว่าอยากจับทหาร ตัดสินใจจับทหารเลยทั้งที่ที่บ้านก็บอกว่าให้เรียนจบก่อนไหม <laughs> ก็เลือกที่จะจับทหาร พอไปจับทหารมันโดนทหารนะโยม <laughs> ก็ต้องไปเป็นทหารแล้วพอกลับมาก็ เหมือนช่วงนั้นเป็นช่วงว่างด้วยก็เลยตัดสินใจบวชพอดีอายุครบพอดีอะไรเงี้ยจ้ะ เกินพอดีก็เลยตัดสินใจบวชตั้งใจให้บวชให้กับโยมพ่อโยมแม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ชีวิตผกผันตั้งแต่โดนใบแดงเป็นทหารแต่เมื่อได้ออกมาได้เปลี่ยนชีวิตอีกครั้งในการได้อยู่ในเพศบรรพชิตชีวิตจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากพระครูวินัยธรประภูมิวรชโยเป็นพระสอนศีลธรรมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวัดทินกรนิมิตตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี
จะบอกว่า พุทธศาสนาเนี่ยให้ได้หลายอย่างเลยโยมให้ทั้งสติให้ทั้งปัญญา สตินี่คือเมื่อก่อนอาตมาเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ เอาแต่ใจ เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยจะรู้ดี <laughs> ว่าเป็นคนที่เพื่อนๆจะเรียกว่า <laughs> เป็นคนขี้วีนขี้เหวี่ยงเหมือนกันแบบไม่ค่อยสนใจใครแต่มาอยู่ตรงนี้เรานับ1 ถึง 100ได้อะ โดยที่ไม่ต้องไปใส่อารมณ์กับใครตั้งสติอะไรไม่พอใจเราก็หันหนี อยู่กับตัวเอง อยู่ที่นี่ก็ได้ศึกษานักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก จ้ะแล้วก็ได้ไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์จบปริญญาตรี ที่ของมหาจุฬาจากที่ไม่จบมาจบที่ <laughs> อาตมาเนี่ย ได้ตามหลวงพี่ที่วัดทินกรนิมิตเนี่ยไปสอนด้วยคือเราก็อยากรู้เนาะว่าเขาไปสอนยังไงอะไรยังไง แล้วก็ได้ติดตามแล้วเพิ่นว่าหลวงพี่ท่านไม่ว่างวันนั้นก็เลยได้ไปสอนแทนท่าน ก็เลยความโชคดีได้รู้จักกับโครงการครูพระสอนศีลธรรมและหลวงพี่ท่านก็พาไปอบรมไปศึกษาด้วย
การได้เข้ามาเป็นพระสอนศีลธรรมมันเกิดความคิดหลายอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงตนเองครั้งใหญ่ในใจคิดเสมอว่าชีวิตมีคุณค่ามากขึ้นปัจจุบันพระครูวินัยธรประภูมิวรชโยสอนอยู่ที่โรงเรียนนครนนท์วิทยา2วัดทินกรนิมิตตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี
วันแรกก็ตื่นเต้นนะโยมเพราะว่าอาตมาไม่ชอบ present ไม่ชอบยืนอยู่หน้าห้องไม่ชอบอยู่ เป็นโดดเด่นอยู่คนเดียว ก็ตื่นเต้นแต่ก็ต้องปรับตัวแล้วก็เตรียมตัวไปเพื่อให้เข้ากับเด็กให้ได้ไงจะอยู่กับเหมือนแบบ เราต้องปรับตัวให้เด็กเคยชินกับเราแล้วเราก็เคยชินกับเด็กวันแรกมันก็เป็นเรื่องปกตินะโยมที่จะตื่นเต้น <laughs> ก่อนที่จะไปสอนก็ เราก็ต้องศึกษาก่อนว่าเด็ก ในชั้นนี้ควรเรียนขนาดไหนควรศึกษาอะไรแล้วก็ส่วนมากอาตมาก็จะให้เตรียมพวกวาดรูประบายสีเพราะส่วนมากจะได้สอนเป็นประถมอะไรเงี้ยจ้ะ ก็เตรียมเช่นรูปวันสำคัญของพุทธศาสนา การระบายสีบางทีก็มีกิจกรรมเอาขนมไปแจกบ้างอะไรเงี้ยจ้ะ เพื่อให้เด็กได้มีอะไรทำ ในคาบ บรรยากาศในห้องเรียน เด็กๆก็จะซนนิดนึงนะโยมเพราะเป็นระดับประถม อาตมาก็ต้องคอยตะล่อมตะล่อม แล้วบางทีก็ต้องมีคุณครูเขามาคอยช่วยด้วยเพราะว่าเด็กห้องหนึ่งก็30คนบ้าง อย่างเงี้ยจ้ะมันก็เอาไม่อยู่บางครั้งก็เอาไม่อยู่เหมือนกันเราก็ จะไปดุเด็ก พระก็ไม่สามารถที่จะแบบไปดุได้ขนาดนั้นนะจ๊ะก็ดูพอประมาณก็คอยช่วยตะล่อมตะล่อมก็พยายามมีของไปล่อขนมไปให้เด็กๆ วิธีการสอนก็จะเป็น บางทีก็จะเล่านิทานหรือว่า เหมือนที่บอกไปอะเป็นการระบายสีก็จะอธิบายว่าวันนี้เป็นวันอะไรเกี่ยวอะไรกับพุทธศาสนา แล้ววันนี้ทำไมคนถึงเข้าวัดทำไมถึงตักบาตรทำไมถึงทำบุญทำบุญแล้วได้อะไรอะไรเงี้ยจ้ะก็จะบอกเขาไปโดยประมาณพอที่เขาจะเข้าใจได้ว่าการทำบุญนะมัน เป็นบุญกับตัวเราการที่พ่อแม่มาทำบุญเพราะอะไรอะไรเงี้ยจ้ะพุทธศาสนาบางทีเด็กไม่เข้าใจว่าเรียนเพราะอะไร เพราะต่างคนต่างบางทีในห้องเนี้ยจะไม่ได้มีแค่ศาสนาเดียวอาจจะมีศาสนาคริสต์อิสลามพระอาจารย์ก็เคยเจอว่า มีศาสนาอิสลามก็ถามเขาว่า นักเรียนสามารถไหว้พระได้ไหมกราบได้ไหมเราก็ต้องปรึกษาเด็กๆก่อน ได้เปลี่ยนแปลงถามความเปลี่ยนแปลงก็คือทำให้อาตมาได้กล้าที่จะไปยืนอยู่หน้าห้องกล้าที่จะออกไป present หรือว่าทำอะไรที่เมื่อก่อนที่เราเป็นโยมเราไม่ได้ทำ เพราะว่า อาตมาไม่กล้าที่จะออกไปยืนไม่กล้าที่ออกไปสอนแต่พอมาบวช อาตมาได้เป็นครูได้ให้ความรู้กับนักเรียน ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้อาตมาแบบ มีสติมีปัญญาเพื่อไปสืบสานพุทธศาสนาต่อไปเงี้ยนะ ที่พระอาจารย์ได้คือให้เด็กได้เรียนรู้นะ ถ้ามองถึงความเป็นครูพระคือให้เด็กได้เรียนรู้ศาสนาได้มากขึ้น ได้ ลึกซึ้งมากขึ้นได้เข้าใจมากขึ้นเพราะว่าปกติแล้วอะเด็กๆก็แค่ เหมือนสวดมนต์ไปวันๆนะไม่ได้เข้าใจใน ตรงคำสวดหรือว่าพุทธศาสนาของเราจริงๆว่า ทำไปแล้วมันได้อะไรหรือว่าได้ประโยชน์อะไรบ้าง ก็ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้เข้าใจ คำว่าพุทธศาสนาของเราได้ลึกซึ้งอย่างน้อยจ้ะอาตมาคิดว่าในการที่นักเรียนเข้ามาเรียน ในคาบของอาตมา อย่างน้อยได้รู้จักคำว่าศีลห้าก็ยังดี ได้รู้จัก คำสวดมนต์ก็ยังดี จะบอกว่าโรคระบาดโควิดใช่ไหมโยมก็ต้องเป็นการเรียนการสอนออนไลน์ ก็ต้องมีสื่อที่จะให้เด็กๆได้เข้าใจก็ต้องมีการ เรียนออนไลน์เดี๋ยวจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากเพราะเด็กๆบางคนไม่ยอมเปิดกล้อง อาตมาก็ต้องคอยเรียกชื่อเรียกให้ตื่นบ้าง <laughs> ก็ต้องคอยกระตุ้นตลอดเวลาจ้ะ ก็เพื่อให้เด็กได้รับความรู้ให้ได้มากที่สุด อาตมาคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆโยมถ้าเด็กคนหนึ่งต่อให้เด็กใน30คนไม่ได้ทั้ง30คนแต่ได้สักคน2คนที่จะทำให้ พุทธศาสนาของเราได้สืบต่อไปแล้วก็ทำให้สังคมของเรามันอยู่โดยที่ ไม่มีเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งหรือจะทำอะไรให้มีสติมากขึ้นให้เด็กได้เรียนรู้คำว่าศีลห้า ได้มากขึ้นอาตมาว่าคุ้ม อาตมาคิดว่าพุทธศาสนาของเราอะ ไม่ว่าจะธรรมะตัวไหนอะ คือจะสอนให้เราเป็นคนดีไม่ว่าจะศาสนาใดก็สอนให้เราเป็นคนดี ดังนั้นถ้าเรามีสติมีปัญญา มีความคิด คิดดีพูดดีทำดี อาตมาคิดว่า เราจะทำความดี จะทำให้คนอื่นเรามีความสุข และสังคมเราก็จะอยู่อย่างเป็นสุข
โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย มีวิสัยทัศน์คือ พัฒนาการสอนศีลธรรม เพื่อสร้างเยาวชนที่ดีแก่สังคม บน 4 พันธกิจนั้นก็คือ 1. พัฒนาพระสอนศีลธรรม ให้มีศักยภาพในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา 2. วิจัยและพัฒนาเพื่อแสวงหาองค์ความรู้และติดตามประเมินผล 3. บริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาสังคมตามแนววิถีพุทธ 4. บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน รับสมัครพระภิกษุทั่วประเทศเข้ามาเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน และอบรมตามหลักสูตรที่ทางโครงการกำหนดให้ได้มาตรฐาน และส่งออกไปสอนตามสถานศึกษาต่างๆ
ทรงประกาศสถาปนาในเบื้องต้น มหามกุฏราชวิทยาลัย
คุณผู้ชมครับ หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาสามารถที่จะเป็นสิ่งชักนำหรือนำพาชีวิตไปสู่ความดีงามได้อย่างหลากหลายเหมือนอย่างในเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังในช่วงธรรมนำชีวิตนะครับจึงขอเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับได้น้อมนำธรรมมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตสู้กับวิกฤตต่างๆทั้งเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิดวิกฤตอุทกภัยหรืออะไรต่างๆที่เป็นปัญหาในชีวิตให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการรู้ธรรมนำชีวิต ที่คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ผ่านช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอณขณะนี้นะครับ เวลาของรายการหมดลงแล้ว ผมขอ ลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ